ชุดว่ายน้ำ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะใส่ชุดนี้ค่ะ วันนี้เราจะทำคอนเทนต์ล้างหน้าโชว์ซึ่งตอนนี้พวกเราสี่คนแต่งหน้านะคะ ใช่ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมอะ
ยัง
เรากำลังจะไปไหนกัน
ไม่บอก
เราจะไปทะเลกันนะที่ทะเลมันจะมีลิงไหม ลิงมันอยู่บนไหน
งูขาว
แล้วเราจะได้เจอไหม แล้วไทก้าจะลงไปเล่นทะเลกับหมามีไหม เล่นปะหรือเราจะอยู่ที่ชายหาด
น้ำกินไหม
อะไรนะ
ได้กิน
น่าจะมีนะไทก้าชอบกินรสอะไร อะไรนะ
กา
สตรอเบอรี่เหรอ แล้วหมามีชอบกินรสอะไรให้ทาย ขอซบหน่อยนะ เราจะไปที่ไหนกัน ทะเลเหรอ ทะเลชื่อว่าอะไร
อาจจะลมอาจจะลมอาจจะลม
พัดลม
จักแร้อันนี้
เราจะไปทำอะไรที่ทะเล
หายิง
หาลิง เราจะไปหาลิงกันนะคะ ที่ทะเลพัดลม ตอนนี้นะคะนิวอยู่ที่พัทยาแล้วค่ะ มากับเพื่อนๆด้วย
ยังไม่แต่งหน้าเลย
แล้วคนนี้เขาพกเตารีดมาด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะมึงไม่พกเหรอ
ใครเขาพกเตารีดมา
มึงแล้วมันเป็นเตารีดแบบโบราณอ่ะ เพื่อนกูซื้อให้ของขวัญวันปีใหม่ มันไม่ใช่ไอ้น้ำแบบ
คือพกเพราะว่าเป็นแอร์ต้องพกตลอดอย่างเงี้ยหรอ
เออใช่
อ๋อแอร์โฮสเตสเขาต้อง
ไม่ชอบใส่เสื้อผ้ายับยับอ่ะ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
กางเกงมันไม่ยับเลยนะ แต่มันบอกว่ายับมากขอรีดหน่อย คือมันไม่ยับเลย
อันนี้กำลังทำอะไรคะ
แต่งหน้าค่ะอย่าเพิ่งจะหน้าสดได้
วันนี้ค่ะนิวจะมาเปิดกระเป๋าว่าเวลานิวมาทะเลเนี่ยพกอะไรมาบ้างนะคะ ชุดว่ายน้ำข้าวของเครื่องใช้อะไรเดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเรา เปิดกระเป๋าให้ดูนะคะว่าเวลามาทะเลเนี่ยพกอะไรมาบ้าง อย่างทริปนี้นะคะเป็นทริป3วัน2คืน ของก็ไม่เยอะมากนะคะ แค่อันนี้ใบเดียวก็อยู่แล้ว นี่นะคะเปิดเลย สิ่งแรกกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ นี่นะคะ ก็จะใส่เครื่องสำอางที่เราคัดมาที่แบบใช้บ่อยๆ แต่ส่วนมากมาทะเลไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่จะแบบ ถ้ามีถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่งบ้างนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าพวกครีมยาสระผมครีมทาตัวทาหน้าทั้งหลายค่ะ อันนี้เป็นกล้องดูลูก ก็จะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งโทรศัพท์กับกล้องดูลูกอันนี้คือเอาไว้ใช้เวลาเราไปต่างจังหวัดบางทีเราลูกนอนอย่างเงี้ย เราก็ตั้งกล้องตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ดูผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้ ที่หนีบผม เพราะว่าผมเนี่ยเวลาสระเสร็จมันบางทีมันค่อนข้างฟู อันนี้ค่ะลำโพงลำโพงจิ๋ว มันจิ๋วมากจริงๆ เจน ที่ขาดไม่ได้เลย มาทะเลก็ต้อง ชุดว่ายน้ำ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะใส่ชุดนี้ค่ะ มีชุดคลุมด้วยนะคะ เสื้อคลุมชุดว่ายน้ำ เราก็เตรียมมาเผื่อชุดว่ายน้ำเผื่อไว้ด้วย ไม่รู้ว่าจะได้ใส่กี่ชุดไงเวลามาทีก็ จะเตรียมถ้า3วันอย่างเงี้ยก็จะเตรียมมาสัก2ชุดนะคะ กางเกงในไม่ต้องให้ดูกางเกงในชุดชั้นในไม่ต้องออกมาเนาะ ชุดทั่วไปนะคะ แบบเสื้อกล้าม เสื้อใส่เดี่ยวอะไรที่มันดูเป็น ทะเลทะเลนะคะ อันนี้ชุดนั่งริมหาด ชุดนั่งริมหาดเวอร์ปะ อันนั้นคือสิ่งที่ภาพออกไปนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะ กางเกงขาสั้น สบายเสียงกางเกงขาสั้นเสื้อยืด ส่วนมากจะใส่แบบนี้ซะมากกว่าในความเป็นจริง วงการบันเทิงอะเนาะ อ๋อ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะคะ ที่ชาร์จแบตกล้อง ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ ส่วนในกระเป๋านี้ก็ ไม่มีอะไรเลย กระเป๋าเงิน ติ้น โทรศัพท์ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาที่เราจะลงไปถ่ายรูปเล่นแล้ว พอดีนิวนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะลงไปถ่ายรูปที่ริมทะเลตอน 5 โมงเย็นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแปลงร่างก่อนนะ ชุดนี้ ตอนนี้นะคะ ทางโรงแรมเขาจัด เป็นเก้าอี้แล้วก็พอไปให้เราถ่ายรูปตรงริมทะเลนะคะ เดี๋ยวเราไปกันนะ ช่วยนะวันนี้โปมากเลยอะ อุ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยสองตัว
ซูมเลย
ตัวใหญ่มากเหมือนจระเข้เลย
แหม ตัวใหญ่มากอ่ะ
คือเรามาที่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดเมื่อวานวันแรก นี่ค่ะ เรามากับเพื่อนด้วยค่ะแพทส้มนะคะ
หันไปหาตัวเองด้วยค่ะ
อยากเข้าซีน
อยากเข้า
ค่ะ
ตากล้องค่ะ จะไม่ค่อยได้อยู่ในซีนนะคะว่าจะเป็นตากล้องตลอดวันนี้ เราสองคนนะคะ ใส่บิกินี่ค่ะ
เอากำลังจะโชว์บิกินี่แล้วนะคะ มุมไหนสวยๆต้องอยู่หาเห็นทะเล
มันไม่เห็นทะเลอ่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ เขินว่า
แต่ดาดาดาว
ไปค่ะ ภารกิจถ่ายรูปของเรากำลังจะเริ่มขึ้น ดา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  โอ้มีให้ถอดสองชั้นนะคะ
ชั้นเดียววันนี้จะใส่แบบนี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนเห็นบิกินี่จนเบื่อแล้ว
ตอนนี้ไทก้าตื่นแล้วค่ะ ฮัลโหล เรากำลังจะไป afternoon tea กัน เลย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 ไทก้าทางนี้ เรากำลังจะไปทานข้าวกลางวันกัน ตามมา กดขึ้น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 โอเค เราต้องอยู่ในวงไหน
แม่กิน แม่กินเราต้อง
อุ้ยไอ้ก้า เราต้องอยู่ในช่องนะอุ้ยออกนอกช่องเอารีบเข้าช่องเร็ว
เดี๋ยวแม่เก็บออกมาอยู่แบบนี้ในมือ
แม่กิ่มอยู่ในนั้นเหรอ
เหงาแย่เลยปะ
ได้ไหนแล้ว นำทางสิ ล้างมือก่อนเขาบอกให้ล้างมือก่อนเข้าลูก ตาก้าบ้าง อุ้ยเอามาถูมือแล้ว เราจะพาขึ้นไปดูสระน้ำสวยมาก โอ้ดูวิวสิคะ สนุกไหมมาเที่ยว เราอยู่ที่พัดอะไร
โย
พัดลม ตอนนี้เรากำลังรอ afternoon tea ตอนนี้นะคะพวกเราก็
คอนเทนต์ล้างหน้าโชว์อะอะไร
วันนี้เราจะทำคอนเทนต์ล้างหน้าโชว์ซึ่งตอนนี้พวกเราสี่คนแต่งหน้านะคะ เราจะมาล้างหน้าโชว์นี่คือ challenge
เออ เอ้ยจะให้ท่านผู้ชมตัดสินว่าใครหน้าสดสวยกว่ากัน
รอด
<laughs> รอดกว่ากัน
เรามีอุปกรณ์ล้างหน้า
ลบแล้วนะลบก่อนแล้วนะ
กูต้องไม่รอดแน่เลยอ่ะ
คือถ้าสมมติไม่รอดเราก็จะไม่ลงคลิปนี้ไง
เออโอเค
การล้างหน้าที่ถูกต้องเราต้องเช็ดตาก่อน
เฮ้ย
โปะไว้อย่างนี้นะคะแล้วเราก็
เช็ด
รู
ใจ
เฮ้ยแกก็อยู่ในกล้อง
อะไรนะ
กลัวอีส้มอยู่ไกลมาก
นี่เขาบอกว่าให้เช็ดขึ้นอย่างนี้เวลาเช็ดหน้าให้เช็ดขึ้นอย่างนี้
ไอ้ส้มอยู่ไกลมาก มาทำตาม
หน้าเราจะได้ไม่เหี่ยวอันนี้จริงๆเคยอ่านมา
ตอนนี้ก็คือทุกคนกลุ่ม ตอนนี้คือทุกคนกลุ่มที่สามารถกล้าเพราะว่ากลุ่มกันมาแล้ว ปากต้องเช็ดปะ
เช็ดสิ
เช็ดโอ้โห
ปากกูไม่เหลือลิปแล้ว
เอาอะไรมาไม่เช็ดอะมึง
นี่ค่ะเราจะโชว์นะคะคุณผู้ชม
ไม่รู้ก็พอเช็ดหมดแล้วอะ
ห้ามจอจี้ค่ะ
เกลี้ยงแล้วค่ะ มีคนบอกว่ากูหน้าสวยสวยกว่าแต่งหน้าอีกนะ
ใครวะ
เขาอะเขา
เขาอะใคร
เขาไหนวะเขาคือใคร
ไม่ได้เพราะอะไรเลย
ใครทำจมูกมาก็ต้องเช็ดเบาๆ
ใครล่ะ
ใครเพิ่งทำมาก็ได้เช็ดเบาๆ
สี่คนนี้ใครไม่ทำจมูกก่อน
กูไม่ได้ทำนะ
จริงเหรอ
จริงๆกูไม่ได้ทำ
เอ้ ย เอาเพิ่งรู้
ไม่ต้องสวยจังวะ
นี่นะคะ จมูกพุ่งมากเลยอาหารค่ะ คือเช็ดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่มีสีนี่ยังมีอยู่เลย
กี่รอบอะ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
เสร็จยังเนี่ย
โอเคเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะไม่เหลือแล้วนะคะ นี่นะ หน้าสดของพวกเราค่ะ ก็ไม่แย่
รวมกันก็จะ200 ปีอยู่แล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่ที่แปลว่าได้
โอเค
วันนี้ก็จบคลิปแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ต้องให้เขาตอบไหมว่ารอดหรือไม่
ไม่กูบอกตัวเองก็ได้
บอกด้วยนะคะว่าใครรอดใครไม่รอดอันนี้ป้าแพทนะคะ คนที่หนึ่ง
โชว์ผิวอ่ะ
แพทผิวดี
อันนี้ส้มนะคะ
ไอ้ส้มก็ได้
โบนะคะ อันนี้ดิวนะคะ ใครรอดไม่รอดก็บอกมานะคะ รอดหรือร่วง เรากำลังจะนอนกันแล้วจ้า Good night ก่อน Good night ทุกคนก่อน อ้าวไทก้าหายไปไหนอะใครเห็นไทก้าบ้างอะ เอ้าอยู่นี่เหรอ บ๊ายบายก่อน Good night ก่อน See you.